โอเค
อันนี้กดตรงไหน กดอีกหรือลิ้นอ๋อตรงนี้
อ๋อหมายถึงถ้ากดวิดีโอเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของห้องอ่ะจะกดได้คนเดียวนะคะ ถ้าเป็นคนที่เข้าร่วมชมเนี่ยจะกดอัดไม่ได้
หนูขอแคปได้ไหมคะครูเนี่ยหนูจะเขียนทีหลัง
ได้ค่ะ หนูแคปหน้าจอได้เลย ใครที่สะดวกแคปหน้าจอเพื่อที่ว่าจะจดทีหลังก็ได้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเรียนคำศัพท์เรื่องของความสามารถ
นิ่ง ลี่ ลี่
ต่างๆเนาะ มีทั้งหมดอยู่
ลี่
9 คำ มาดูคำที่1กันนะคะ คำที่1เนี่ยเป็นคำศัพท์ประจำบท
นิ่ง นิ่ง หนิงลี่ใช่ไหม
อ่านได้ไหม
หนิงลี่
โอ้ยเก่งมาก คำที่1 ค่ะ
หนิงลี่
เหนิงลี่โอ้ยเก่งจังเลยถาปกรณ์
หนิงลี่
เดี๋ยวครูต้องแอบจดแล้วว่าใครสามารถตอบในห้องได้บ้าง
หนงลี่
ใช่นะคะ คำนี้นะคะ เห็นสีแดงที่ครูเน้นให้ไหม คำที่เป็นสีแดง
เห็นครับ
อักษรที่เป็นสีแดงคือพยัญชนะนะคะ
เห็นค่ะ
โอเค ส่วนที่เป็นสีดำด้านหลังเป็นสระเนาะ ลืมหมดหรือยังเนี่ย พินอินน่ะนักเรียน ไม่ลืมนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ อ่านว่าหนึ่งลี่เนาะ เนอนะคะ
หนึ่ง
เนอนอหนู เนอกับสระเอิง เนอเอิงเนิง เสียงที่สอง เนิงเหนิง เหนิงนะคะ เหนิงลี่ เนาะ เหนิงลี่
ลี่
หอนอเอะงอเหนิง รออีลีลีเอกลี่ เหนิงลี่คำนี้อ่านว่า มีความหมายว่าความสามารถเนาะ ใครมีความสามารถพิเศษบ้าง
ผมมีความสามารถพิเศษใน
อะไรคะ
เล่นรูบิก
การ
เหมือนครูแป้งเนี่ย ครูแป้งสามารถพูดภาษาจีนได้เป็นภาษาที่3
อื
ก็ถือว่า
ม อืม
มีความสามารถเรื่องภาษาใช่ไหม เหมือนใครเล่นกีฬาเป็น อย่างเช่น ถาปกรณ์เตะบอลได้ เก่งมาก ก็ถือว่าเป็นความสามารถไหมคะ ก็เป็นความสามารถใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็น
ธัญพรวาดรูปสวย วาดรูป โอ้โห วาดรูปอะไรก็ได้ วาดออกมาเป็นรูปร่างเหมือนของจริงเลย ก็ถือว่าเป็นความสามารถไหม ก็เป็นนะคะ ความสามารถก็คือสิ่งที่นักเรียนทำสิ่งนั้นน่ะได้ดี แล้วก็ทำออกมาดีมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของเรา เหมือนถ้าหนูจะไปสอบเข้ามหาลัย หรือสอบเข้าโรงเรียนดังๆ หนูขึ้นม.1 ละ หนูจะไปสอบ เข้าโรงเรียนดังๆ ถ้าเรามีความสามารถพิเศษยื่นเข้าไปให้เขาดูเนี่ย เขาจะดูแล้ว อ๋อ คนนี้เก่งเรื่องนี้เนาะ เก่งเรื่องนี้เนาะ เขาจะ รับเราไว้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าอยากไปต่ออนาคตไกลๆ ก็พยายามหาความสามารถของตัวเองออกมานะคะ มันสนุกนะนักเรียน ถ้าหนูทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเก่งอ่ะ มันจะมีความสุขมากเลย อ่ะ เหมือนครูแป้งเนี่ย ครูแป้งชอบภาษาจีนเพราะว่าครูแป้งชอบไปเที่ยว ถ้าครูแป้งไปเที่ยวแล้วพูดภาษาจีนได้ ครูก็เวลาครูไปเที่ยวครูก็มีความสุข เพราะว่าครูสามารถสื่อสารกับคนที่นั่นได้ใช่ไหมคะ แบบครูแป้งอยากได้อะไร อยากไปเที่ยวที่ไหน อยากนั่งรถไปนู่นไปนี่ ครูแป้งก็ใช้ภาษาจีนพูดกับเขารู้เรื่อง ใช่ไหม เออ อ่ะ ไปดูคำที่หนึ่งค่ะ เอ้ยคำที่สองนะคะ
น่าจะอ่านว่า ตาจี้หรือ
ตา
ตา
โอ
ได้
้
ตา
ข้อนี้นะคะ
จี้
ข้อนี้
จี้
อันนี้อ่านว่าตา
ตา
ตาตาตา
จี้ ตาจี้
ตา
ตาจี้ตาจี้
ตัวไอในข้อนี้ไม่ใช่สระอี
ตาจี้
แต่เป็นสระ
ตาจี้
ตา
อือ
ตา
ตาจี้ตาจื้อ ตาจื้อ
ใช่ตาจื้อนะคะ
ตาจื้อ
ตาจื้อก็คือพิมพ์ดีดหรือพิมพ์ตัวอักษร
ตา
คำว่าจื้อคำเดียวนะนักเรียน คำว่าจื้อคำเดียวนะ จื้อคำเดียวหมายถึงตัวอักษรนะคะ ส่วนคำว่าตาคำเนี้ยที่เป็นสีเขียวเนี่ย หมายถึงตีก็ได้ หมายถึงพิมพ์ก็ได้ หมายถึงการกระทำนะคะ หมายถึงการกระทำ ในข้อนี้ ตาจื้อแปลว่าทำอะไรกับตัวอักษร ก็คือพิมพ์ดีดนะคะ เหมือนนักเรียนพิมพ์คีย์บอร์ดอ่ะ นะคะ หรือพิมพ์คีย์บอร์ดก็ได้นะนักเรียนคีย์บอร์ด ครูเขียนถูกไหมเนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ย เดี๋ยวก่อน ลบก่อน
คีย์บอร์ดน่าจะถูกแล้วมั้งน่าจะถูก
ไม่เอา เดี๋ยวเขียนผิด เดี๋ยวนักเรียนจะเขียนผิดนะคะ เขียนเป็นภาษาไทยดีกว่า ใครสามารถพิมพ์แชทได้เร็วที่สุดป.4 มีไหม โอ้โห นี่เสียงใครพิมพ์เนี่ย เสียงใครพิมพ์ ครูว่าตอนเนี้ยสมัยเนี้ยป.4 ทุกคนอ่ะ น่าจะพิมพ์เก่งทุกคนละ ใช่ไหมคะ อ่ะ คีย์บอร์ดนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ อ่ะ ต่อไป ทันไหม ทันเนาะ
ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรว่ารูปน่าจะ
หัวหัว
คำว่า โอ้ย ใครพูดอ่ะ
หัว
สิทาครับ
หัว
ใช่
หัว
คำว่าวาดรูปนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่า ดูตัวแรกก่อน
หัวหัว
อันนี้คือตัวเฮอ
หัวหัว
ตัวเฮอนะ
หัวหัว
ตัวเฮอบวกสระ
หัว
อัว
หัว
อัว
อา อู
เป็นเฮออัวหัวหัวเสียงสี่นักเรียนหัวเสียงสี่
วัว
หัวหัวหัว
หัว หัว
หัว
หัว
หัว หัว
หัวหัว
หัว หัว
อ่า
หัว หัว
หัวหัว
หัว หัว
ตัวข้างหลังมีตัว R ด้วยแปลว่าตัว
หัวหัว
R คำนี้ต้องม้วนลิ้นนะคะ พยางค์ที่สองต้องม้วนลิ้นนะ
หัว หัว
ใช่
หัว หัว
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 หัว หัว หัว
ใช่ค่ะหัว
หัว หัว
ตัวแรกหัวเฉยๆหัว
หัว
ตัวที่สองหัว
หัว
ได้นะหัวหัวหมายถึงวาดรูปป.4 ใครวาดรูปเก่งที่สุดมีไหม
ผมไม่ได้ฝึกวาดรูปนานวาดได้
สิทธาค่ะ ปุญญาภาครับ
พี่สิทธา เออพี่สิทธาก็วาดรูปสวยใช่ใช่ตอนป.3 เห็นอยู่นะคะหัวหัว
ปุญญภาครับ วาดรูปสวย
อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่
อ่า ทางถ้า ฐาน
เลือกสีปากกาแป๊บนึง
ฐาน ฐาน ฐานฐานฐาน ฐาน
อันนี้คือเสียงพยัญชนะเธอ เธออัน
ทันฐานฐาน
เสียงสอง
ฐานฐาน
ฐานนะคะถออานอฐาน
ฐาน ฐาน
นี่นะฐาน
ฐาน เกิ้งฐานเกิงฐานเกิง
เกอ
ฐานเกิง
เกออะไร
ฐาน กลางฐานเกิง
เกออังกังเสียงหนึ่งค่ะ
ถังกลาง ถังกลาง
ฐาน กัง
กลาง ฐานกลาง ฐานกลาง
กังอะไร
ฐานกลาง กลางกลาง
ฐานกัน
ฐานกัน
ชิน
ชีอินชินเสียงสอง
ฐานกันฉินฐานกันฉิน
ฐานกังฉินนะคะ
การฉิน ฐาน
ฐาน
กัน
กัง ฉินเป็นยังไงคำว่าฉินเขียนฉอฉิงได้ไหมฉออินอฉินได้ไหม
ได้ครับ
อ่า
ฐานกันฉิน
ฐานกังฉินนะคะ คำว่าฐานคำเดียวนักเรียนที่เป็นสีเขียวนะ คำว่าฐานคำนี้หมายถึงเล่นหรือหมายถึงบรรเลงนะคะ แล้วถ้าคำว่ากังฉินล่ะ คำว่ากังฉินก็คือ เปียโนนะคะเปียโน
เปียโน
ดังนั้นรวมกันแล้วก็เป็นฐานกังฉินก็คือเล่นเปียโน อันนี้ครูเล่นไม่เป็น <laughs> ใครใครใครเล่นเป็นบ้าง
ไม่เล่นเล่นไม่เป็นแล้วครับเป็นแต่
หนูเล่น
เออ
ร้องเพลง
ไม่เป็นหนูเล่นไม่เป็นหนูเล่น
นะคะ
ครับ
ไม่เป็น
อันนี้แล้วก็
อ่ะ ถ้าเล่นเป็นภาษาจีนเราจะพูดว่าอะไร
อ๋อเล่นเป็นเนี่ยภาษาจีนเราจะพูดว่า
หุ้ย ฉิน
หัว
หัวหัว
หุย
ที่ไหน
หุยหุย
หุย
หุ้ย
หุย
หุยนะคะ
หุย
ข้อที่8 คำนี้นะคะหมายถึง
หุย หุย
นักเรียนเรียนคำนี้หรือยังครูสาสอนหรือยังคำว่า
หุย หุย
can กับ can
แคน
กับ cannot อะ
แทนกับ
can หมายถึงสามารถหรือทำได้ใช่ไหมหรือเป็นใช่ไหมคะ
หุย
ส่วน
หุย
ส่วนคำว่า
หุย
ปูหุ้ยนะนี่อ่านว่าปูหุ้ย
ปูหุย ปูหุย ปูหุย
อันนี้อ่านว่าปู
ปูหุย
ปออูปู
ปูหุย
อูเสียงสองปูปู
หุย
ปูหุ้ย
ปูหุยปูหุย
ปูหุ้ยก็คือไม่เป็นทำไม่เป็นนะไม่สามารถอะเล่นไม่เป็นนะคะ อ่ะถ้าสมมติว่าเล่นเป็นจะพูดว่าอะไรถ้าเล่นเป็น
ฐานหุย ฐานหุย
ไม่ ถ้าเป็นภาษาจีนนะคะเราจะพูดสลับกับภาษาไทย ถ้าเล่นเป็นเราจะพูดว่า
หุยฐาน
หุ้ยฐานใช่
หุยฐาน
ใช่หุ้ยฐาน
หุย
ถ้าเล่นไม่เป็นก็จะพูดว่าปูหุ้ยฐานนะคะปูหุ้ยฐาน
หุยฐาน
ต่อไปข้อที่5ข้อนี้ครูว่าทุกคนต้องทำเป็นอยู่แล้วอย่างน้อยต้องไข่เจียวหรือไข่ดาวหรือไข่ต้มใช่ไหมคะ
โอ้ เขาไปแต่มาม่า
โอ้มาม่าก็ถือว่าทำอาหารได้เป็นอาหารที่เรากินได้ใช่ไหม อ่ะ
มาม่าผัด
มาม่าผัด
ราเมง
มาม่าน้ำอร่อย
มาม่าแห้งอ่ะข้อนี้นะคะข้อที่5 ออกเสียงว่า
มาม่าใส่ไข่
หูฟัน
อะไร ข้อที่ 5ออกเสียงว่าอะไรคะ
หูฟัน จูจูฟัน
จู
อ่ะนักเรียนดูก่อน
ฟัน ฟัน
ตัว Z
โ
ในที่นี้หมายถึงพยัญชนะจือจอจานนะคะไม่ม้วนลิ้นนะจือเฉยๆส่วน
อ้
UO
จัว จัวฟันโจ
U กับ O
ฟัน โจฟัน
ตัว U ตัวเดียว
โจ ฟัน
ตัว U ตัวเดียวคือสระอูนักเรียน
โจ จูฟัน
ตัว O ตัวเดียวคือสระโอ
จู ฟัน
รวมกันเป็นอะไรสองตัวนี้ U กับ O รวมกันเป็น
จู
อ
ฟัน
ู
ฟัน
เป็นอ
ฟัน
ู
จูฟัน
วัว
จูฟัน
คืออัวจัว
วัว วัว
จัวฟัน
คืออัวจัวเสียงสี่ค่ะ
จัวฟัน จัว ฟัน จัวฟัน
อ่ะผันผัน
จัวฟัน
จัว
จัวฟันจัวฟัน
หัว ตัว
จัว
จั่ว
จัว
จั่วนะคะจั่ว
ฟัน จัวฟันจัวฟัน
จั่วฟ่านถูกต้อง
จัวฟัน
จั่วฟ่าน
จัวฟัน
จั่วฟ่านนะคะฟ่าน ฟ่าน ทันไหม จั่วฟั่นนะคะจั่วฟั่นหมายถึงทำอาหาร คำว่าทำอย่างเดียวก็คือคำว่าจั่ว นักเรียนต้องจำคำที่เป็นสีเขียวด้วยนะ คำที่เป็นการกระทำนะคะ
จั่วจั่ว จั่วจั่วจ้วงเลย
จั่วคำเดียวคือทำ ฟ่านคำเดียวคืออาหาร ถ้าทำเป็นเราจะพูดว่าอะไร ทำเป็นค่ะ หนูทำอาหารเป็นค่ะ พูดว่าอะไรคะ
พูดว่า อา หุย หุย
หุย
หุ้ย
หุยจั่ว
หุ้ย
จั่วฟันหุยจั่วฟัน
หุ้ย หุ้ยจั่วฟันจั่ว
จั่ว
อ่าใช่
ฟ้า
หุยจั่วฟัน
เก่งมาก หุยจั่วฟ่านหรือสั้นๆ
หุยจั่ว
ทำเป็นค่ะ ทำเป็น ก็แค่หุยจั่ว
ฟัน
หุยจั่วนะคะ เก่งมากเลยอ่ะ
หุยจั่ว
ใครทำอาหารเป็นบ้าง ขอเสียงหน่อย
ผมครับ
หนูค่ะ
ขอเสียงหน่อย ไหนดูซิขอดู
สิทธาครับ
โฉมหน้าคนบอกว่าทำเป็นหน่อยกูจะเลื่อนดู พี่พลอย
สิทธา
พี่พลอย หุยจั่วฟ่านมา
เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยง่วงหลับด้วย
โอ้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 ใครน่ะ ใครน่ะ ตอนนี้เสียงออกกล้องนะคะ พี่พลอย หุยจั่วฟ่านมา ทำอาหารเป็นไหม หุย
อุ้ย
เอ้ยทำอาหารเป็นกมลฉัตรเคยกินไหมคะ เคยกินอาหารพี่พลอยไหมคะ
ไม่เคยกินนะคะ
เคย
เคย เออ เคย แล้วกร
อร่อยมากเลยโอ้
อร่อยมากด้วย เออ อ่ะกรกมลทำอาหารเป็นไหมคะ
เป็นแต่ใส่น้ำปืนอ่ะอุ้ย ครูเมื่อคืนอ่ะ
อ่ากรกมลหุ้ย เข็มชาพาหุ้ยจั่วฟ่านมาทำอาหารได้ไหมคะ
หุย
หุ้ย เออ ถ้าทำเป็นก็บอกว่า หุ้ยจั่วนะคะ ให้ตอบคำว่าจั่วด้วย เนาะ จั่วคือไปจั่วไปถึงทำเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อที่6นี้เป็นกีฬา อ่านว่าอะไร ตัวแรกเนี่ย อ่านออกเสียงเหมือนข้อที่ 2เลยนักเรียน
คุณครูครับ หน้าจอผมดำผมออกก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นักเรียนข้อที่6 อ่านออกเสียงว่าอะไร
อ๋อเดี๋ยวมันต้องออกละมาละมาละมันต้องออกละมาละ มาละมันต้อง
โอ้โห เป็นบาเจ็บเปิด
ข้อที่6ออกเสียงเหมือนข้อที่2เลย
เอาไป ตา ล้าน ตา ล้านอะไรอะตา
อันนี้เสียง2 ตัวแรกถูกต้องละมังกร
หลาน ตาหลาน ตาหลานตาหลาน
ถูกต้องค่ะ
ตาหลาน
ตาหลานฉิว
ตาหลาน ตาหลานนะ
ตาหลานฉิว
ตาหลาน
ตาหลานฉิว
ฉิว
ใช่ถูกต้อง
ตาหลานฉิว
ชออิวอฉิว
ตาหลาน
หลานฉิว
เอ้า
เอ้า
อ่ะขอโทษค่ะ ตา หลานฉิว ตาคำนี้นะคะ ถ้าใช้กับกีฬาเนี่ย มันจะแปลว่าเล่นเนาะ ไม่ได้แปลว่าตีหรือแปลว่าพิมพ์ดีดแล้วนะ ในข้อที่6นะคะ ตาคำนี้ ถ้าใช้กับกีฬาหมายถึงเล่น เล่นอะไรคะ เล่นบาสเกตบอลนะคะ
เล่นบาสเกตบอล
บาสเกตบอลภาษาจีนเราพูดว่าหลานฉิวนะนักเรียน หลานฉิว2ตัวหลังนะคะ หมายถึงบาสเกตบอล นี่เนอะ
บาสเกต
หลานฉิว
บอล
หลานฉิว เหมือนเล่นบอลอยู่อย่างเงี้ย บอลฉิวไปฉิวมานะคะ จะโดนหัวเราเนาะ หลานฉิว หลานฉิว บาสเกตบอล อ่ะ เดี๋ยวครูถาม เมื่อกี้ใครไม่โดนถามบ้างนะ ดูก่อน อังคณาลุงจา
ก่อนครับ
อังคณาลุงจา หุ้ยตาหลานฉิวมา หุ้ยตาหลานฉิวมา ถามว่า อังคณาเล่นบาสเกตบอลเป็นไหม เป็นไหมคะ หุ้ยมา
หุยหุย
ปู
หุย
ปูหุ้ย
ปูหุยหุย
ปูหุ้ยอะไรคะ
ไม่
ปู
หุย
หุ้ย ปูหุ้ยอะไรคะ
หุย
อะไรไม่เป็นอ่ะ
ปู
ปูหุ้ย ปูหุ้ยตาหลานฉิว
ห หุยตาลานชิว
หรือจะตอบสั้นๆว่า ปูหุ้ยตา
ปุยตาปุยตา
เออปูหุ้ยตานะคะ ปูหุ้ยตาก็แปลว่าอ๋อเล่นไม่เป็นค่ะ โอเค อ่ะ ต่อไปข้อที่7ข้อนี้ ข้อที่7ข้อนี้นะคะ ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งแต่ว่าอยู่ในน้ำ
โยโย โยโยโย
โอ้ยเก่งอ่ะ
โย
ใครอ่ะ
ถาปกรณ์ครับ
คำนี้ ยากมากเลยนะ ไม่คิดว่าจะอ่านกันได้นะคะ
โยโย
ถาปกรณ์ครับ
โอโย
ถาปกรณ์ครับ
เก่งมากค่ะ เหิ
โยโย
นปั้งนะคะ เหินปั้ง
โยโย
โยโย่งนะคะ ข้อนี้
โย
โย
ออกเสียง
โย
โย
ว่า โยโย่ง
โย
โย
โยโย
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 โยโย่งคือว่ายน้ำ ครูว่าหลายคนอ่ะ อาจจะว่ายไม่เก่ง แต่ว่าหลายคนอ่ะชอบ
ผมว่ายไม่เป็นอยากว่ายน้ำแต่ว่าไม่เป็น
ใช่ไหม อ่า
ด้วย
อะไรนะคะ ธัญพรว่าอะไรนะคะ
ปั่นจักรยานเป็นไหม
หนูชอบ หนูก็ชอบ แล้วหนูก็ว่ายน้ำเป็น
เออ เออ บางคนก็ว่ายเป็นแล้วก็ชอบด้วยใช่ไหมคะ
หนู
ครูก็ชอบว่ายนะแต่ว่า
หนูชอบแล้วหนูว่ายเป็น
อ๋อ เอาพิมพ์ชนกว่ายเป็นด้วย อ่ะ ถ้าว่ายเป็นพูดว่าอะไรคะ
อุ้ย
ใช่ ถ้าพูดเต็มๆว่าฉันว่ายน้ำเป็น
ปู
พูดว่าอะไรคะ ถ้าฉันว่ายน้ำเป็นวออะไรคะ วอ
วอ
หุ้ย
หุย
โยหยง
โยโย่
ใช่
วอหุยโยยง
เก่งมาก โอ้โห เก่งมากเลย วันนี้หลายคนเก่งจังเลยอ่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่ครูนำมาให้นักเรียนเรียนรู้เนาะประมาณนี้ ส่วนข้อที่8กับข้อที่9เนี่ยเราอ่านได้แล้วนะคะ ก็คือคำว่าสามารถคำว่าเป็นนะคะ
อืม
คือคำว่าหุ้ยคำว่าหุ้ยนะคำนี้ แล้วก็ข้อที่9 คือ
หนึ่ง หนึ่ง
เราไม่สามารถทำได้ เราไม่ทำไม่เป็นนะคะ ออกเสียงว่าปูหุ้ย ปูหุ้ยนะคะ อ่ะ คราวนี้ครูอยากได้ตัวแทนบอกอ่านให้ครูฟังหน่อย อย่างเช่น ให้หนูเนี่ยบอกครูว่าหนูทำเป็นหรือไม่เป็นในข้อที่2 ข้อที่3ที่ครูกำลังวงกลมนี้นะคะ หัวใจดีกว่าที่ครูกำลังหัวใจ
ถาปกรณ์ครับถาปกรณ์ถาปกรณ์ถาปกรณ์
มีทั้งหมดอยู่3 4 มี6คำนะคะ มีความสามารถอยู่6คำ ก็แปลว่ามี6คน หนูแค่บอกว่าหนูสามารถทำเป็นหรือไม่เป็นในข้อที่ครูหัวใจไว้ด้านหน้า ได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูพูดเป็นตัวอย่างก่อนข้อแรก
ได้ครับ
อย่างเช่น นักครูนะคะ ฉันพิมพ์ดีดได้ ฉันสามารถพิมพ์ดีดได้นะคะ เราจะพูดให้หนูพูดเป็นเต็มประโยคเลยนะ เราจะพูดว่าวอหุ้ยตาจื้อ วอก็คือฉันใช่ไหม หุ้ยก็คือสามารถ ตาจื้อก็คือพิมพ์ดีดนะคะ วอหุ้ยตาจื้อก็คือฉันสามารถพิมพ์ดีดได้ พอได้ไหม อ่ะ ข้อที่3คำว่าวาดรูป ใครจะสามารถบอกครูได้บ้าง ขอตัวแทน
วอ หุ้ย
我会
วอหุ้ยหัวหัววอหุ้ยหัวหัววอห้วยหัวหัววอหุ้ย
我
ไม่ใช่ห้วย
หัวหัว
นักเรียนไม่ใช่ห้วย หุ้ย
我会
วอหัวหัววอหุ้ยหัวหัว
โอเคค่ะ ต่อไปคำที่4ถ้าใครอายเพื่อนก็พูดพร้อมกันก็ได้นะคะ
我
ข้อที่4ฉันเล่นเปียโนเป็น
สวยว่าไง
ได้ไหม
อุ้ย
วอ
อันนี้ดูยากมาก
หุ้ย
ฉันเล่นเปียโนเป็น
วอ
สั่ง
วอหุยเธอ
วอ
ห่วงข้าง
วอหุ้ย หานจาง
วอหุ้ยฐาน
อุ้ย กลางฐาน
กังฉิง
หานจาง
อ่าน เกออัง
นักเรียนขอเบรกแป๊บนึง ตอนนี้นะคะ เวลามันเหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วนะคะ มันอาจจะโดนตัดไปเลย ดังนั้นก็เดี๋ยววันนี้เราเรียนแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปฝึกใช้นะคำว่าหุ้ยกับหูหุ้ยเนาะหนูฝึกใช้กับเพื่อนหรือว่า
ค่ะ ลอง
ฝึกพูดเองก็ได้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเรามาเจอกันใหม่
หนูขอลองแคปหน้าจอ
โอเคไหมคะ
ค่ะ
ใบงานไหนทำได้ทำไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเฉลยพร้อมกัน
หน้าจอยตัดไปแล้วค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ของครูเนี่ยมันจะตัดละ
ครับผม